อีกหนึ่งที่เที่ยวเฟี้ยวๆที่ศรีราชาฮะ นี่เลย Lighting Art Museum and Balloon Garden บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปสวยๆเพียบ วันนี้เราอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีฮะ ก่อนจะไปพัทยาก็เลยขอแวะเที่ยวที่นี่ซะหน่อย เป็นแหล่งที่เที่ยวเปิดใหม่นะฮะ เป็นแนวพิพิธภัณฑ์ฮะ ที่นี่เขามีชื่อว่า Lighting Art Museum and Balloon Garden นะฮะเขาก็มี 2 โซนนะ มีอันนี้โซนแรกที่เรามาจะเป็นโซนที่เป็น Lighting Art Museum ข้างในก็ถือว่ากว้างเลยนะ เสียค่าบัตรคนละ 200 นะ แล้วก็สามารถเอาไปแลกเครื่องดื่มได้ 1 แก้วข้างด้านในนะฮะ นี่ด้านในเข้ามาห้องแรกแล้วก็เจอกับห้องนี้เลย นี่ฮะเขาก็จะจัดไฟเป็นมุมต่างๆ อันนี้เขาก็จะสื่อถึงความเป็นประเทศไทยนะ ก็ถือว่ามุมถ่ายรูปเยอะนะกันนี้ก็เดินเข้าไปถ่ายรูปในโซนต่างๆที่เขาจัดไว้ได้เลย ก็สามารถเดินเล่นถ่ายรูปสบายๆนะ แอร์เย็นดีที่นี่ ถัดเข้ามาห้องด้านในฮะ นี่ห้องนี้เขา present เป็นช้างเผือกเนาะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนี่ฮะเขาก็จะมีไฟที่ decorate แบบนี้เนาะ ส่วนห้องนี้น่าจะเป็นโซนจำลองเป็น feel ของภาคเหนือนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมีพวกโคมยี่เป็งใช่ไหมฮะ นี่เพียบเลยนะ ก็มี background ที่เป็นเหมือนโคมลอยเทศกาลแบบนี้ ส่วนห้องนี้เขาทำเป็นเหมือนถ้ำพญานาคฮะ ก็จะมีพญานาคตัวใหญ่สีขาวเลยนี่ใกล้ๆไปดูใกล้ๆแบบนี้ได้เลย ส่วนอันนี้นี่น่าจะเป็นวัดร่องขุ่นเชียงรายฮะนี่ฮะเขาก็จำลองมาเป็นแนว Lighting Art แบบนี้ นี่ส่วนห้องนี้สื่อถึง culture บ้างเรื่องของประเพณีลอยกระทงฮะนี่เขาก็ทำกระทงยักษ์มีไฟสวยงามเลยฮะ และที่นี่เขายังสามารถให้เราเช่าชุดไทยได้ด้วยนะ สามารถเช่าชุดไทยเนี่ยแล้วก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปข้างในได้เลยก็ได้อีก feel ดีฮะ ไปดูอีกโซนหนึ่งดีกว่า โซนนี้เราชอบนะ โซนนี้เขาเป็น lighting art แบบสมัยใหม่หน่อย ก็จะสวยๆเฟี้ยวๆแบบนี้เลยฮะ เข้ามาโถงแรกก็จะเจอเหมือนเป็นถ้ำอวกาศแบบนี้นะ สวยดีนี่เขาก็มีguideline map ให้เราดูนะ ว่าจะไปถ่ายรูปมุมไหนยังไงดีนี่ก็เดินเข้าไปดูด้านในได้เลย ข้างในนี้ก็กว้างดีนะฮะ นี่ก็จะมีจอ LED ขนาดยักษ์เลยนะ นี่ตั้งไว้แบบนี้ แล้วห้องแรกนี่เขาทำเป็นเหมือนคล้ายๆกาแล็กซี่นะ ก็คือแบบมีดาวดวงต่างๆ สวยงามดีฮะ จริงๆก็คล้ายกับ Lighting Art ที่ต่างประเทศนะฮะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวก็จะพอรู้ว่าเนี่ยมันก็จะได้ feel คล้ายๆกันเลย ก็ถือว่าไม่ต้องไปไกลฮะที่นี่ก็ได้ feel เหมือนกัน วันที่เราไปคนไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยเดินเล่นถ่ายรูปเพลินได้เลยนะฮะ เขาเดินเล่นได้ไม่จำกัดเวลานะ ใครอยากเดินเล่นนานเท่าไหร่ถ่ายรูปนานเท่าไหร่ก็เต็มที่ได้เลย อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะ เดินเข้ามานี่ก็จะเจอกับโซนที่เป็นเหมือน garden ฮะ นี่เป็นเหมือน lighting garden แบบนี้ เขาก็จัดเหมือนเป็นสวนนะ สวยๆฮะแบบนี้ ก็มีไฟเพียบเลย นี่ก็จะมีสัญลักษณ์เสาโทโรอิแล้วก็สะพานแดงญี่ปุ่นด้วยฮะ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ไฟฮะ เพื่อนำเราไปสู่อีกหนึ่งโซนฮะ อันนี้ก็คุ้นๆอยู่นะ เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ คล้ายๆกันเลย นี่ห้องนี้เราชอบฮะ ห้องนี้เป็นคล้ายๆ bubble อวกาศฮะ ถ่ายรูปสวยดีนะฮะ ห้องนี้ จัดเป็นไฟเป็นเลเซอร์นีออนแบบนี้ก็เฟี้ยวดี เขาก็จะมี sound ประกอบนะฮะ แต่ละห้องก็ถือว่า มีทั้ง Lighting and Sound เนาะ ได้ feel ดี เดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งนี่ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ฮะ นี่เป็น Lighting Art อีกแบบหนึ่ง ส่วนตัวแล้วว่าที่นี่เขาก็จัดแสดงได้โอเคเลยนะ ถือว่าแต่ละห้องเขาก็ทำการบ้านมาดีนะ ก็ใช้ได้ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งฮะ เป็นคล้ายๆเหมือนกระจกสะท้อนเนาะ แล้วก็จะมีเหมือนแบบที่เป็น lighting แบบนี้ นี่ห้องนี้ถ่ายรูปสวยเลยนะเราว่า อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งฮะ ห้องนี้เขาก็ใช้เป็นเหมือนหลอดนีออนสีๆนะ ให้ feel เราว่าคล้ายๆ feel พวก full moon เนาะ แบบดิสโกเทคอะไรประมาณนี้นะ ก็ดีเท่ดีห้องนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าใครจะไปเที่ยวชลบุรีโดยเฉพาะผ่านไปทางพัทยาบางแสนอะไรเงี้ย จะแวะเที่ยวที่นี่ก็ได้นะฮะ ส่วนอันนี้ด้านนอกเขาจะเป็นโซน Balloon Garden นะฮะ เขาก็จะมีบอลลูนขนาดยักษ์ นี่ไม่ใช่บอลลูนจริงนะ มันจะเป็นเหมือนรูปปั้นบอลลูนแบบนี้ฮะ ก็ถือว่าเดินเที่ยวได้เพลินๆแวะเที่ยวได้ฮะ